ในส่วนของตึกนี้ตึก B นะคะ สูง สิบแปด ชั้นเหมือนกัน High Rise Condominium นะคะ
อ๋อ
สองร้อยแปดสิบเก้า ห้องนะคะตอนนี้ห้องที่เรายังมีอยู่เนี่ยจะเหลือเป็น
อืม
หนึ่ง ห้องนอนนะคะกับ สองห้องนอนไซส์ใหญ่เลย
อืม
หนึ่ง ห้องนอนก็จะเป็นห้องไซส์นี้เลย สี่สิบสี่
อ๋อ
นะคะ ส่วน สอง ห้องนอนที่มีจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร เป็น duplex สองชั้นอ่าเป็นห้องใหญ่ชั้น
ค่ะ อ๋อดูไฟ
สิบห้า
ฟอร์สูง
ใช่ค่ะอ่า
โอเค
เหมือนเป็น double volume เลย
อืมค่ะแล้วก็ในส่วนของส่วนกลางจะมีอะไรบ้างคะ
อ่าค่ะ ส่วนกลางเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำที่หน้าตึกนะคะของตัวตึก
อืม
B เอง แล้วก็จะมีฟิตเนสอยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็มีโซนล็อบบี้
อ๋อ
แล้วก็จะมีตัวคอมพิวเตอร์ให้ลูกบ้านใช้
อ๋อ
พร้อม Wi-Fi
เมื่อกี้ที่เข้ามาเจอที่จอดรถค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ค่ะ ที่จอดรถก็เจ็ดชั้นค่ะ
ค่ะ เจ็ดชั้นเลย
ใช่ค่ะ ไม่ได้ fix ที่จอดนะคะ
คุณนกคะตอนนี้เราอยู่ในห้องแบบไหนคะคุณนกคะ
อันนี้จะเป็น condo B หนึ่งนอนหนึ่งน้ำค่ะ สี่สิบสี่
อ๋อ
ตารางเมตรนะคะ
อืมค่ะเริ่มต้นส่วนแรกเลยนะคะประตูขอนิดนึงบริเวณนี้ค่ะที่มันจะมี
ค่ะ ค่ะ
step ลงมานิดนึง
ค่ะ
ตรงนี้คือมีไว้เพื่ออะไรเหรอคะ
เราเรียกว่าเป็น edging ค่ะ เป็นตัวจบพื้นตัวนี้ค่ะอ่าใช่ค่ะ
อ๋อ กระจกพื้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะความกว้างประตูอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ยกับสูง
อันนี้จะสูงประมาณสองเมตรสี่นะคะ
ประตูเนี่ยเป็นประตูอะไรคะ
เป็นไม้จริงเหมือนกันค่ะ
ไม้จริงเลยใช่ไหมคะแล้วก็ระบบประตูการเข้า
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น digital door lock ค่ะ ใช้เป็นกุญแจก็ได้
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นกดโค้ดก็ได้ค่ะ
อ๋อได้สองแบบเลย
อ่า ใช่ค่ะอืม
นะคะห้องนี้ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สองจุดหก ค่ะ
สองจุดหกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรให้บ้างคะภายในห้อง
ในห้องเนี่ยจะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ทุกชิ้นเลย แล้วก็โซฟา โต๊ะตู้เตียงนะคะ ให้ทั้งหมด แล้วก็ผนังจะเป็นวอลเปเปอร์
วอลเปเปอร์ให้นะคะในส่วนของโครงสร้าง
ใช่ค่ะ โครงสร้าง
ค่ะอิฐจะเป็นอิฐเอ่อ
จะเป็นอิฐมวลเบาเหมือนกันค่ะในห้องน้ำจะเป็นอิฐแดง
อิฐมวลเบา อ๋อก็คือจะเป็นแบบว่าป้องกันความชื้นก็คือเป็นอิฐแดงไปเลยในส่วนของผนังห้องน้ำนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอืม
อ่ามาเริ่มในส่วนของรับแขกกันเลยค่ะ
ค่ะ
มุมด้านนี้คือทำไว้เป็นโต๊ะทานข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นโต๊ะทานข้าว
ตรงนี้เป็นอะไรเหรอคะ
ตัวนี้จะเป็นหินอ่อนค่ะ
วัสดุเป็นหินอ่อนเหมือนเดิมใช่ไหมคะโอ้
ใช่ค่ะเหมือนเดิม เหมือนกันกับของ The Legend เลย
อ๋อแล้วคือมุมนี้ก็คือเป็นโต๊ะวางทีวี
อืม ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือแบบทรงห้องนี้อาจจะเป็นแบบทำไมถึงแบบว่าไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยม
อืม ด้วยรูปแบบของตัวตึกอะค่ะ มันจะเป็นทรงโค้ง
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนยื่นมาด้านหน้าอ่าทีเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราก็เลยต้องหนึ่งห้องนอนมันเลยจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยม แต่ห้องแบบนี้ลูกค้าก็ชอบนะคะ
อ๋อ อืมเป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งที่ลูกค้าชอบ
อ่า ใช่ใช่ บางคนเห็นสี่เหลี่ยมก็เบื่อแล้วอ่า
เออใช่ค่ะมันมีมุมอีกเยอะนิดนึงให้เลือกนะคะก่อนจะไปโซฟา
ใช่ค่ะอืม
มาดูตรงนี้กันบ้างโหไซส์ของประตูที่ให้เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้มุ้งลวดไปด้วยไหมคะ
ให้มุ้งลวดด้วยค่ะอ่า
อ๋อแบบนี้เลยโทนสี
โทนสีตัวนี้จะเป็นสีออกเขียว
เขียวนิดนึงใช่ไหมคะ
ตัวนี้นะคะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็วัสดุนี่คือเป็นอะไรเหรอคะประตู
ประตูจะเป็น temper glass เหมือนกันค่ะยู
เทมเปอร์กลาสแล้วก็
พีวี ซี ค่ะ
ยู พี วี ซี
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
อืม
เฮ้ยพื้นที่ระเบียงค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้ประมาณสี่เมตรกว่าๆตัวนี้นะคะ
ในพื้นที่ของระเบียงใช่ไหมคะเพราะว่าพอมันยาวมันก็ยาวไปด้วย
ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะอืม
ในส่วนของราวกันตกเหรอคะ
ค่ะ ตัวนี้เหมือนกันค่ะจะเป็นสแตนเลสค่ะเคลือบกันสนิมให้ตัวนี้ค่ะก็จะแข็งแรงแล้วก็สูงพอสมควรตัวนี้นะคะ
สแตนเลสใช่ไหมคะ อืม ความสูงได้
ใช่ค่ะวิวที่เห็นห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นวิวทะเลแล้วก็วิวภูเขาตรงนี้มันจะเห็นช่องเขาค่อนข้างชัดมองไปก็จะเป็นทิศตะวันตก
มุมนี้โอ
ค่ะ
้
จะเป็นโซฟาตัวใหญ่สองที่นั่งใช่ค่ะ
สองที่นั่งแบบนี้ใช่ไหมคะ โอ้ที่ให้มานะคะเออในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นี่จะเป็นแบรนด์ของอะไรเหรอคะ
อืม Chic Republic ค่ะ
ชิค Republic
ใช่ค่ะอืม
โต๊ะนี้ให้มาด้วยหรือเปล่า
ให้ด้วยค่ะให้ด้วยผ้าม่านด้วยเหมือนกันนะคะ
ว้าวผ้าม่านเป็นโทนสีขาวนะคะแล้วก็มีเป็นม่านสองชั้น
ใช่ค่ะ เป็นม่านสองชั้นค่ะเป็นม่านโปร่งกับม่านทึบ
ม่านทึบนะคะแล้วก็ตรงนี้มีกล่องมีกล่องอย่างนี้ให้ด้วยไหมคะในส่วนของ
อืม ใช่มีให้ค่ะมีให้ถ้าเป็นตึกบีมีให้แบบนี้เลยอ่าใช่
อ๋อให้ด้วย ว้าวดูพื้นที่แล้วเหลือเยอะที่ทำโซฟาตัว L ได้สบายเลย
ใช่ค่ะ
แถมพื้นที่ตรงนี้กว้างด้วยค่ะ
อืม
พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยในส่วนนี้
ใช่
อ่าในส่วนของพื้นกันบ้างค่ะคุณนก
ค่ะ
พื้นลายมันจะไม่เหมือนกับเมื่อกี้แต่วัสดุเป็นอะไรเหรอคะ
ใช่ เป็นเหมือนกันค่ะเป็น engineering floor
อืม
สัมผัสหน้าไม้จริงแต่สีตัวนี้จะเข้มกว่า
จะเข้มขึ้นอ๋อ
มันก็จะออกโทนเป็นเหมือนไม้เลยอ่า
อืม
สีจะคนละสีกัน The Legend The Legend จะดูสว่างสว่างหน่อยอ่าค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้เลย
อืม ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ครัว
ครัว
เอ๊ะแต่ห้องนี้ไม่มีเตา
ไม่มีเตาอ่าเพราะว่ามันเป็นหนึ่งห้องนอนตัวนี้ค่ะ
อืมค่ะ
จริงๆลูกลูกค้าหรือลูกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับพักผ่อนน่าจะไม่ได้ทำอาหารจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็
ค่ะ
ตัวครัวจริงๆอาจจะใช้เป็นตัวอ่าเตาไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็สะดวกดีเหมือนกันอืม
อ๋อ พอมีปลั๊กให้แล้วก็คือติดได้เล่ยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
มุมนี้จริงๆก็คือวางไมโครเวฟด้านนี้ได้เลย
ใช่ แล้วก็มีตู้ด้านบนปกติอืม
อุ้ย ในส่วนของครัวที่ให้มาเป็นของอะไรคะเนี่ย
ครัวจะเป็นของ Index ค่ะของเราที่เราให้
อืม ว้าวพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนี่ยแถมยังมีตู้เก็บของด้านบนด้วย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่อนข้างเยอะตัวนี้นะคะอืม
ความสูงเป็นสูงด้านบนสุดเลย
อืม
โอเคค่ะแต่ว่าพื้นที่ของครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้กับประตูทางเข้าห้องนอนเลยนะคะเนี่ย
โอเค ใช่ใช่ค่ะ
ตั้งไว้ใกล้กันเลยแล้วก็ไซส์ตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะประตู
ตัวนี้ประตูสองจุด
ขอโทษค่ะ
<laughs> ประตูจะอยู่ที่สองจุดสองตัวนี้นะคะอ่า
สองจุดสองใช่ไหมคะแล้วกว้างก็ประมาณเมตรยี่ได้ไหม
ประมาณเมตรกว่าประมาณนี้ค่ะอืม
ว้าว โอเคเข้าด้านในกันเลยค่ะ
โอเค
อืม ว้าว
โอเคอันนี้ในส่วนของห้องนอนนะคะก็จะเป็นเตียงหกฟุตเหมือนกันแต่ว่าตึก
อืม
B เนี่ยเราให้ฟูก
ให้ฟูกด้วย
ไปเลยใช่ค่ะจะเป็น้
โอ
ฟูกของสลัมเบอร์แลนด์ที่เราให้นะคะ
สลัมเบอร์แลนด์
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งให้ในห้อง
เตียงก็เป็นเตียงไม้นะ
ใช่ค่ะเป็นเตียงไม้
ตู้เสื้อผ้าแบบนี้เลยนะคะที่ให้
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มากค่ะไม่ใหญ่มากเพราะส่วนใหญ่เราจะเน้นเป็นเหมือน
ตากอากาศใช่ไหมคะ
ตากอากาศนะ
โอ้ชั้นเก็บของแต่ว่าตู้มุมตู้อาจจะขยับเขยื้อนได้นะคะเป็นตู้แบบไม่ได้บิ้ว
ขยับได้เพราะว่าเป็นตัวลอยตัวใช่ค่ะเป็นเฟอร์ลอยตัว
อืมค่ะ ในส่วนของหัวเตียงเนี่ยช่องด้านข้างจะมีเหมือนกันอย่างนี้เลยไหมคะ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันอืม
อืม โอเคเลยค่ะโคมไฟยกไปนั่งข้างบนได้ <laughs> โอเคค่ะในส่วนของโคมไฟหรือว่าหัวเตียงก็ให้มาด้วยไหมคะ
ค่ะ ให้ด้วยค่ะให้ด้วย
แอร์ที่ให้ในห้อง
แอร์มีสองตัวค่ะไดกินเหมือนกันใช่ค่ะห้องนอนหนึ่งตัวห้องนั่งเล่นหนึ่งตัว
เหมือนกันอืม โอเค
อืม
มามาต่อในส่วนของห้องน้ำเลยค่ะซึ่ง
แอร์
เหมือนเดิมค่ะห้องน้ำนี่จะเป็นประตูเปิดได้สองฝั่งแต่ประตูก็คือเป็นประตูไม้เหมือนเดิมนะคะประตูไม้
ใช่ค่ะ ประตูไม้เหมือนเดิมค่ะสูง สองจุดสอง
ว้าวโถอ่างล้างมือใหญ่มาก
อืม
อ่างนี่ก็คือจะเป็นแบรนด์ของ
เหมือนกันค่ะคริสติน่าเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
คริสติน่ากับกระจกอุ้ยข้างหน้าเนี่ยลายเหมือนหินอ่อนเลยค่ะ
อ่าอันนี้ก็เหมือนหินอ่อนของจริงแต่จริงๆคือมันเป็นกระเบื้องที่เราสั่งมาใช่ค่ะอืม
กระเบื้องใช่ไหมคะ โอ้โถสุขภัณฑ์ก็คือด้านนี้
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็
มี shower glass ค่ะให้อืม
อ๋อต่อโถสุขภัณฑ์เป็นเคาน์เตอร์
อืม
แล้วก็ shower glass ตรงนี้
ใช่ค่ะ
โอเคอาบท่านหนึ่งได้ค่ะคุณผู้ชม
อืม
กระจก tempered glass ให้ด้วย
ใช่ค่ะให้ด้วยค่ะ
ให้ด้วยอ๋อแล้วก็เป็น ตรงนี้นะคะแล้วก็ติดอ๋อไม่ได้ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้
อืม อ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราติดให้อีกทีหลัง
อ๋อแต่ว่าคือมีให้ด้วย
มีให้ค่ะ
เห็นไหมคะพอยืนปุ๊บสูงกว่าคุณนกเลย <laughs> สูงคุณนกได้แต่ว่าบริเวณนี้นะคะไม่สูงเลย
<laughs> จะแบ่ง step
ออกประมาณยี่สิบได้เลยนะคะเนี่ยยี่สิบได้สบายเลย
อืม ใช่ อืม
นะคะสูงมากตรงนี้นะคะไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าน้ำจะกระเด็นเข้าสู่โซนแห้งนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
พอแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ชัดเจน
ใช่ค่ะอืม
ถ้าออกนี้จะไปโผล่ที่ตรง
อ่า ห้องนั่งเล่นค่ะ
ห้องเล่นใช่ไหมคะ
อ่า
คะ เดี๋ยว
โอเค อ่าอันนี้เปิดประตูห้องน้ำฝั่งนี้มาก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะคะมันจะเชื่อมกันทั้งหมดอ่า
อ๋อ ก็เหมือนว่าฟังก์ชันเชื่อมกันแต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องมีสไลด์ก็คือแบ่งแยกชัดเจนเลย
อ่า ใช่ใช่ค่ะอ่า
ชอบมากเลยค่ะว่าเลยเอาห้องนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลย
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณชยนันท์อมรจินดาพัฒน์หรือคุณนกค่ะ sales Executive โครงการ
ค่ะ
Boat House นะคะที่พามาเยี่ยมชมห้องแล้วก็พาเยี่ยมชมโครงการในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการ Boat House โครงการที่มีทั้ง condo แล้วก็วิลล่าติดชายหาดส่วนตัวเลยค่ะบนชายหาดหัวหินแล้วก็ชะอำค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศที่แสนจะธรรมชาติแล้วก็ร่มรื่นนะคะต้นไม้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะต้นไม้ใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะหรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากให้เราไปรีวิวโครงการไหนในทำเลหัวหินชะอำเขาเต่าและปราณบุรีก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือทาง Facebook Living in Huahin ค่ะสำหรับวันนี้เซกินิตยานิวงศาต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ